ฝึกเขียนพยัญชนะไทยทั้ง4ี่สตัวกอเอ๋ยกอไก่ฝึกเขียนตามเส้นปลาตัวอักษรได้เลยค่ะ ขอไข่ในเ้าขอขวดของเรา คอควายเข้านาคอคนขึงขัง คางข้างฝางองูใจกล้า จอจานใช้ดีช้อชิงตีดัง จอช้างวิ่งหนีโซโซล่ามที ชชเชอคู ch ่กันยอหญิงโสผ้า ดอชดาสวมพลันตอประตักขุนหัน ทอฐานเข้ามารองทอนางมุนโทหน้าขาว พอพูดเท่าเดินย่องนอเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ตเต่าหลังตุง้ง ท,ทาหารอดทน ทอทงคนนิยมนอหนูกวักไกว บอใบไม้ทับถมบอปอปลาตากลม ทำรังฝอฝาทนทาน อานวางตั้งฟอฟันสะอาดจัง พอสัาเพากลางใบมอมาคึกคัก ย,ออยั์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราววอแหวนลงยา สอสาลาเงียบเหงาสอหรืสีหนวดยาว สอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้า ลอจุลาท่าพยองอ่างเนืองน้อง น้องคูกตาโตมาสนุกด,ด้วยกันคลิปหน้าอีกนะคะบ๊ายบาย